รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะครับวินเทจนะครับตัวนี้ Made in Japan ยี่ห้อ National Panasonic นะครับ มีซองมาให้ตรงรุ่นเลยนะฮะเป็นซองพลาสติกนะครับ เป็นซองที่แบบหนาแน่นมากนะกันกระแทกนะครับ นะฮะตัวนี้เป็น National นะฮะ The Model RF858 นะครับ Made in Japan นะครับ ขออนุญาตซูมนะครับ ใช้ไฟ 210 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ ต่อใส่ถ่านได้ถ่านเบอร์ 4 3 ก้อนนะครับ เบอร์ 4 3 ก้อน ด้านหลังจะมีรู หูฟังเป็น No ก็คือ Line In MPX out ก็คือ Line out นะฮะ แล้วก็ Studio out นะครับ ต่ออุปกรณ์ภายนอกเพื่อฟังเข้าในเครื่องนี้ได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดู แล้วตัวนี้แถมอันนี้ให้ด้วยนะฮะ timer นะครับ เป็นตัวตั้งเปิดตั้งปิดนะฮะ หมุนเหมือน หม้อ กระทะไฟฟ้านะฮะ ที่มันตั้งแล้วมันดังกิ้งเหมือนไมโครเวฟอะครับ มันจะหมุนย้อนไป off off ปุ๊บมันจะแต่มันไม่ได้ดังกิ้งนะ มันจะค่อยๆหมุน มันจะมีเฟืองของมัน สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับ นี่เลยนะครับ เป็น timer นะครับ ตั้งปิดตั้งเปิดนะครับ มันมี timer set on แล้วก็ timer set off ตั้งปิดตั้งเปิด นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะลองไปใช้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูคร่าวๆ อันนี้จะ test ด้วยการใช้ถ่านให้ดูก่อน เดี๋ยวค่อยไปใช้ไฟนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้จะ test ให้ดูแบบเต็มระบบเลย เครื่องสวยมากนะครับ เดี๋ยวเวลาใส่ซองเนี่ยผม ใส่ซองนี่กอไปดูท้ายคลิปเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ ในซองก็จะเขียนว่า Made in Japan นี่นะฮะ นะครับ เดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นแบบใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่านปุ๊บกดปุ่ม on ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ volume นะครับ มี FM AM นะครับตัวนี้นะฮะ ซื้อไปนะฮะเนี่ยไม่แค่เหมือนเปิดแล้วมันไม่ดัง ถ้าว่า off อยู่ตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้ มันจะไม่ดังนะ เราต้องกดเนี่ย off ถ้า off คำว่า off อยู่ตรงนี้บางทีผมส่งไปแล้ว timer มันดันมาถึง off ให้ลูกค้ามากด on นะฮะ จะตั้งนาฬิกาอย่างนี้ก็ได้นะ กดตรงไหนก็ได้นะครับ หรือว่ากดค้างไว้อย่างนี้เลยก็ได้ ให้มัน on ตลอด นะฮะเดี๋ยวผมจะ on ไปไว้อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเวลามัน timer มันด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 ันมาปุ๊บ มัน off ปุ๊บ มันจะตัดนะครับ อันนี้ใช้ถ่านนะใช้ระบบ timer นะ แล้วเข็ม VU ติดปกตินะครับ N เข็มมอนิเตอร์มันนะครับเนี่ยครับ สามารถตั้งไม่ให้มัน ติดไม่ติดก็ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็loudness FM AM นะฮะเป็นเลือกเสียงนะครับ power นี่สีแดงนะ on off นะครับ AM บ้านเราก็คือ MW นะครับ รับคลื่นบ้านเราได้ปกติ ฝั่งนี้จะเป็น volume นะ เลื่อนขึ้นลงได้ปกตินะครับ ฝั่งนี้จะเป็นพวกโทนปรับ music soft นะครับ อันนี้ AM นะครับ คลื่นรับคลื่นดีมากนะครับ เข็ม VU ก็สวิงไม่ได้ปกติด้วย
อะไรต่างๆ ไปสืบเสาะถามจนกระทั่งได้ความชัดเจน ก็เลยมานั่งแต่เอ๊ะถ้าเราไว้อย่างนี้ชีวิตจะปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าเกิดงานการมาเนี่ยเราไม่ทำจะมีที่ไหนทำโรงครัวเนี่ยอาหารโรงครัวเนี่ย
นะครับเครื่องสวยมากนะครับ เพราะมันมาในซองมันก็เลยไม่ค่อยมีรอยนะครับ นะฮะ
กำลังทำอยู่กับไม้หักใส่หัว
ถ้า FM ก็เลื่อนมาด้านซ้าย นะฮะครึ่งหนึ่ง FM จะรับได้ประมาณ 92 เมกะเฮิรตซ์
Health Literacy
นะครับ บ้านเรานะฮะ
การทำ
ถึง 92 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
พี่ที่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสา
เสียงดีมากนะครับ
Literate Organization
นะ
มีการสนับสนุน
แล้วเข็มก็สวิงปกติ
ให้มีการให้ข้อมูลด้วยภาษาถิ่นด้วยรูปภาพซึ่งจะทำให้ประชาชนเข้าใจได้ง่าย
ถ้า off ก็คือจะดูระดับแบตอย่างเดียว ถ้า on เข็ม VU ก็จะสวิงตลอดนะครับ
และเข้าถึงข้อมูล นำข้อมูลไปใช้ได้
อันนี้ใช้ถ่านนะครับ
ขณะนี้มีการทดลองด้วยระบบดิจิทัลที่เรียกว่า
ต่อไปเดี๋ยวใช้ไฟ มีสายไฟแถมให้นะครับ แต่สายไฟจะเป็น DIY หน่อย เพราะว่าหัวมันเล็ก ถ่านไม่ได้แถมนะครับ ลูกค้าหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับ เพราะเป็น ไฟ ถ่านเบอร์ C หาซื้อได้นะครับ เนี่ยใช้ถ่านได้ปกติ ต่อไปใช้ไฟ สายไฟที่แถมให้ผมจะ DIY ให้หัวมันเล็กลงนะครับนี่ฮะ เวลาเสียบให้ระวังมืออย่าโดนนะครับ ให้เสียบตรงนี้ก่อนค่อยไปเสียบปลั๊กนะฮะอย่างผมทำเมื่อกี้ผิดนะครับ ดันเข้าลึกๆนะฮะมันจะมีช่องมันอยู่นะครับ เพราะว่าผม DIY เอานะฮะแล้วก็เสียบปลั๊ก ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ อย่าลืมนะฮะ อย่าให้ timer ตรงนี้เห็นไหมมันไหลไปเรื่อยๆนะครับ เวลาส่งไปมันอาจจะอยู่เซตที่ off ห้าม off ห้ามอยู่ตรงนี้นะ ให้เรา on ไว้นะฮะ ถ้าเราไม่อยากใช้ ถ้าไม่อยากให้มัน off ถอดออกอย่างนี้ได้เลย ถอดออกไปได้เลย ถอดออกไปข้างนอกได้เลยนะครับ นะฮะตัวนี้ก็ Made in Japan นะครับ ตรงรุ่นมันเลยนะครับ หายากนะฮะ ตัวนี้น่าสะสมมากนะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบ มีซองให้ครบนะครับ อันนี้ใช้ไฟนะก็ on นี่ใช้ไฟนะฮะ เอาถ่านออกแล้ว อันนี้ใช้ไฟได้นะครับ เป็นไฟ 210 โวลต์บ้านเรานะครับ อันนี้จะเป็นรอยพวกลายนิ้วมือนะครับ ปลั๊กจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ ลูกค้าต้องดัดเข้าแน่นๆ ตัวนี้ขาดอย่างเดียวก็คือสายสะพาย ซึ่งลูกค้าหาสายสะพายพวกสายสะพายกระเป๋ามาสะพายได้นะ สวยๆเลยนะ
ประเทศไทย ขาดแต่การตั้งเป้าหมายและร้อยเรียง เรื่องที่สองดิฉันนำเรียนไปแล้ว ขณะนี้มีการถ่ายโอน เพราะฉะนั้นหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขที่จำเป็นจะต้องมาสนับสนุนมากขึ้น
นะครับ เสียงดีมากนะครับอันนี้เปิดวอลลุ่มแค่หน่อยเดียวเองนะครับเสียงยังดีมากนะฮะ
คือสาธารณสุขระดับอำเภอ หน่วยงานเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องพัฒนาให้ตัวเองเป็นศูนย์ในการให้ข้อมูลและออกมาทำงาน
ต่อไปเดี๋ยวผมต่อหูฟังให้ดูนะครับ
ร่วมกับประชาชนและท้องถิ่นให้มากขึ้น
หูฟังคือช่องนี้
ดิฉันมองว่านี่เป็นโอกาสสำคัญเพราะมีอยู่ทั่วประเทศ
อันนี้หูฟังนะ เสียงปกตินะครับ MPX out
เรื่องสุดท้าย
ก็ต่อ line out นะครับ
เป็นเรื่องที่อาจจะต้องใช้ความพยายามในการสนับสนุนขับเคลื่อนนโยบาย
ต่อไป line in เปิดในวิทยุปกตินะฮะแล้วก็ต่ออุปกรณ์ภายนอกนะครับ
เพราะ สภาพแวดล้อมที่เราดำรงชีวิตอยู่ขณะนี้
เดี๋ยวผมจะต่อจากวิทยุเครื่องเล็กเครื่องนี้ เข้ามาคำว่า
นะคะทางเดิน
เปียโน
มาตั้งแต่ปี 2528
ก็ได้นะครับ
อายุ
นะ
เครือข่ายกัลยาณมิตร
จนบัดนี้
หรือว่า
แต่ละหมู่บ้านชุมชน
ตัวนี้ก็ได้ตัว
ยังไม่เจอตัวเลย
ตั้ง
นี้ได้ทั้ง line in line out
ผู้สูงอายุไปใช้
คนเราบางทีนี่
ร่วมกิจกรรี่มทางสังคม
น ฮะได้หมดนะครับ เต็มระบบเลยนะครับตัวนี้
ในต่างประเทศเขามี social service เหล่านี้
เหมาะมากนะครับ
แต่ในประเทศไทยเริ่มจะเห็นแท็กซี่ที่จะให้บริการ
สำหรับสะสมแล้วก็ใช้ได้เต็มระบบนะครับ ด้านหลังจะมีเขียนพวกต่อ Studio In ได้ด้วยนะครับ
นะคะ เรื่องอาหารขณะนี้ธุรกิจอาหารมากมาย
นะฮะลองไปศึกษาดูนะครับ
ถามว่าคุ้มทุนและมีคุณภาพอย่างที่โฆษณาหรือไม่ผู้สูงอายุควรจะมีแหล่งอาหารควรจะมีอาหารและ
มี timer ให้พร้อมใช้นะฮะ ปิดเครื่องก็ off ตรงนี้นะฮะหรือว่าพวกปิดฟังก์ชันพวกนี้ได้โอ้สวยมากนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่ซองนะฮะ ซูมเอานะครับ ซองให้ดันตรงนี้ออกนะครับ มันจะมีคำว่า Open ตรงนี้นะฮะ ดันตรงนี้ออก มันเป็นไม่ใช่ซองหนังนะ เป็นพลาสติกแต่แข็งแรงมากนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ มันอยู่ด้านไหน ขออนุญาตนะฮะ อยู่ด้านนี้นะครับ ตามนี้เลยลำโพงมันอยู่ตรงนี้ก็ใส่จากตรงนี้นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ เป๊ะนะครับ ล็อกก็ดันลงนิดหน่อยปึ๊บปึ๊บนะฮะ ไฟหน้าปัดติดด้วยนะครับ เมื่อกี้เริ่ม test ให้ดูเดี๋ยว test ไฟหน้าปัดให้ดู เสียบปลั๊กนี่ดันเข้าลึกๆนะ แล้วก็ระวังช็อตที่มือด้วย นะฮะ เนี่ยไฟหน้าปัดนะครับ ติดปกติ นะครับ โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะฮะมีซองให้ตรงรุ่นซองแข็งแรงมากนะฮะอย่างสวยเลยนะครับ โอเคครับขอจบการรีวิวขอบคุณครับ